ยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนเป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นอุปทานเป็นความยึดมั่นถือมั่น มันกลายเป็นนั่งสมาธิที่เป็นกิเลส นั่งสมาธิเป็นกิเลสคือเสพมียึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนมีตัวเราเข้าไปดูไปรู้ไปเสพ อันนี้มันผิดนะผิดผิดทางถ้าลองได้เสพอะไรผิดหมดเสพรูปเสพ เสพเสียงเสพกลิ่นเสพรสเสพสัมผัส แล้วก็เสพอารมณ์เนี่ย มันอันนี้ผิดผิดมันไปเสพ เสพ จับนิ่งจับเฉยจับโปร่งจับโล่งจับเบาจับสบายจับสว่าง จับว่าง อันนี้ไม่ถูกมันผิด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 ปฏิบัติเห็นหลายคนนั่ง มาหลายครั้งแล้วแต่ละคนก็ ก็เวลาพอระหว่างที่ เขาประเคนอาหารเนี่ยนั่งสมาธิมันนั่ง นั่งจับอารมณ์นั่งเสพอารมณ์แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ต้องไปหาจิตแพทย์ เนี่ย เพราะว่านั่งเสพอารมณ์ ผิดนะไม่ใช่รู้อารมณ์ รู้ธาตุรู้นิพพานมันเป็นธาตุรู้ธาตุรู้ธาตุรู้ก็คือธาตุรู้เนี่ยมันไม่มีตัวตนของผู้รู้เป็นธาตุ เป็นธาตุผสมดินน้ำลมไฟธาตุดินก็เป็นของแข็งธาตุน้ำก็เป็นของเหลว ธาตุลมก็เคลื่อนไหวเป็นอากาศเคลื่อนไหว ธาตุไฟก็เป็นความร้อนความอุ่น ธาตุอากาศก็เป็นช่องว่าง ธาตุรู้เป็นธรรมชาติที่ไม่ไม่ปรากฏตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์ไม่มืดไม่สว่างไม่สุขทุกข์ไม่ผ่องใสไม่เศร้าหมองเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้ แล้วก็ยึดก็ไม่ได้ปรุงแต่งก็ไม่ได้ยึดก็ไม่ได้ทำกิริยาปล่อยวางก็ไม่ได้ จะดิ้นรนผลักไสแทรกแซงกดข่มบังคับก็ไม่ได้ จะถูกดูดถูกผลักก็ไม่ได้เพราะธาตุรู้มันเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้มันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์มันเลยไม่ถูกดูดถูกผลักไม่ติดรักติดชังมันได้แต่รู้ เนี่ยธรรมชาติปฏิบัติมันก็ไม่ว่าจะเป็นสติสมาธิปัญญาหรือหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติที่ ปฏิบัติเนี่ยต้องรู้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 อย่าทิ้งรู้รู้แต่เป็นธาตุรู้เป็นธรรมชาติรู้ ตอนนี้มันไปเสพมันไม่รู้แล้วมันเสพอารมณ์นั่งสมาธิก็ กลายเป็นเสพสมาสติก็กลายเป็นสมาสติที่มัน ไปสะกดกบข่มบังคับบล็อก บล็อกให้ให้กายอยู่ไหนใจอยู่นั่น ทำอะไรให้ให้จิตมันอยู่นั่นบล็อกจิตให้มันอยู่กับ กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอะไรอยู่บล็อกไปบล็อกไว้มันไม่ใช่สติที่เป็นสัมมาสติอันนี้มันสติกดข่มบังคับอึดอึดอึด สมาธิไปเสพก็ไม่ใช่สัมมาสมาธิอันนี้มันเป็นมิจฉาสมาธิ สติที่ไปบล็อกกดข่มบังคับไว้ ไม่ให้จิตมันหลุดไปไหนเลยให้มันนิ่งมันเฉยอย่างเดียว เนี่ยบล็อกไว้กับ งานการที่กำลังทำอยู่ให้บล็อกอยู่กับร่างกาย เนี่ยไม่ให้มันคิดอะไรเลยไม่ให้มันคิดปรุงแต่งอะไรนั่นเป็นมิจฉาสติไม่ใช่เป็นสัมมาสติในอริยมรรคมีองค์แปดอันนี้มิจฉาสติ สัมมาสติก็ไม่ใช่ว่าสติที่ไปเสพอารมณ์ เสพ นั่งแล้วไปจับเสพอารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบายกายหายไปล่องลอยละล่องลอยเคว้งคว้างลอยไปลอยมาไปดูนรกสวรรค์ ท่องเที่ยวไป เรื่อยเฉอย อันนี้มัน เป็นมิจฉาสติไม่ใช่มิจฉาสมาธิไม่ได้เป็นสัมมาสมาธิ เออ มันก็ไม่ใช่เป็นปัญญาอีกปัญญาสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ มันปฏิบัติไม่มีความรู้ชอบเห็นชอบเนี่ย ธรรมชาติรู้เนี่ยดินน้ำลมไฟอากาศธาตุธาตุรู้ที่มารวมอยู่ในร่างกายจิตใจเราเนี่ยเป็นขันธ์ห้าเนี่ย นิพพานมันอยู่ที่ธาตุรู้นี่ นิพพานอยู่ที่ธาตุรู้สักแต่ว่ารู้ไม่ใช่เอาตัวเราไปรู้แล้วไปมีความอยาก ปนอยู่ในรู้ รู้แล้วก็อยากให้เป็นอย่างนั้นรู้แล้วไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ ถ้ามีความ ถูกใจก็อยากได้อยากเอา อยากเป็นเนี่ยถ้ารู้อะไรรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ รู้อารมณ์สมาธิ ก็รู้แล้วก็อยากให้มันเป็น อยากให้มันนิ่งอยากให้มันสงบอยากให้มันว่างอยากให้มันสว่างอันนี้มันเป็นมันเป็น มันไม่ได้เป็นสัมมามันเป็นมิจฉาหมดนะมิจฉา เนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสติมิจฉาสมาธิมันไม่ใช่เป็นสัมมา สัมมามันนิพพานอยู่ที่ธาตุรู้ธาตุรู้ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์อะไร มันผสมกับดินน้ำลมไฟธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุอีกห้าธาตุรวมเป็นชีวิตเราขึ้นมาเป็นขันธ์ห้าธาตุทั้งหกธาตุเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเรามันเป็นธาตุธรรมชาติธาตุดินก็อาศัยกินซากพืชซากสัตว์เข้ามา ธาตุน้ำก็อาศัยกินน้ำในธรรมชาติเข้ามา เนี่ยธาตุดินก็อาศัยกิน ธาตุดินน้ำลมไฟกินเข้ามาเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกตับไตไส้น้อยไตแหย่ม้ามตับปอดหัวใจมาเป็นอวัยวะที่เป็นของแข็ง เนี่ย มาเป็นส่วนที่เป็นโครงร่างของเรา เนี่ย แล้วก็ธาตุน้ำก็มาเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะน้ำเหงื่อน้ำตาน้ำไขมันข้น เนี่ย น้ำลายน้ำปัสสาวะเนี่ยมันกินจากธาตุน้ำเข้าไปมันไม่ใช่น้ำของเรานะมันไม่ใช่ปัสสาวะของเรา ไม่ใช่น้ำเลือดของเราน้ำเปลือง มันเป็นถ้ามันเป็นตัวเรามันตายไปนานแล้วเดี๋ยวพอกินเข้าไปก็ถ่ายออกก็ตายทันที กินดินเข้าไปเดี๋ยวก็ไปถ่ายอุจจาระออก เนี่ยมันเป็นของใช้สิ้นเปลือง กินลมเข้าไปเดี๋ยวก็ลมหายใจเข้าก็ต้องลมหายใจออกมันเป็นของใช้สิ้นเปลือง เนี่ยธาตุลมที่กินเข้าไปมันก็ไม่ใช่ของเราเป็นของธรรมชาติ เนี่ยเอาให้มันระบบให้หายใจออกซิเจนเข้าไปเอาคาร์บอนไดของเสียออกมา เนี่ยถ้าเราไปยึดเอาดินน้ำลมไฟเป็นเป็นตัวเรามันก็ตายไปตั้งนานแล้วเพราะว่ามันไหลเข้าไปแล้วก็ไหลออกมาไหลเข้าไปแล้วไหลออกมาธาตุไฟความร้อนความอุ่นไหลเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องไหลออกมามันก็ต้องคอยกินความร้อนความอุ่นเข้าไปเรื่อยเนี่ย ส่วนธาตุอากาศเป็นช่องว่าง เป็นช่องว่างในร่างกายมันไม่ต้องกิน เนี่ย ส่วนธาตุรู้เนี่ย มันคุณสมบัติของมันเนี่ย มันได้แต่รู้มันไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างไม่มีรูปลักษณ์ใดๆไม่เกิดไม่มีกิริยาไม่มีอาการไม่มีปรากฏการณ์ ไม่แตกไม่ดับไม่อาจแตกดับทำลายได้ มันเป็นธรรมชาติไม่มีใครเสกเป่าหรือปลุกเสกให้มันเป็นขึ้นมาไม่มีใครทำมันมันเป็นขึ้นมาได้มันเป็นธรรมชาติเหมือนดินน้ำลมไฟอากาศธาตุธาตุรู้เป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติ เนี่ย นิพพานนิพพานอยู่ไหนนิพพานเป็นชื่อสมมุติของธาตุรู้ ที่ธาตุรู้ที่มันธรรมชาติมันได้แต่สักแต่ว่ารู้หรือรู้ซื่อๆหรือรู้ตรงไปตรงมา เนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้มันธรรมชาติที่ได้แต่รู้ มันยึดไม่ได้ทำกิริยายึดก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีกิริยาไม่มีอาการไม่มีตัวตนรูปลักษณ์มันจึงยึดก็ไม่ได้ ถูกดูดก็ไม่ได้ถูกผลักก็ไม่ได้ติดรักติดชังก็ไม่ได้มันเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้ ธาตุรู้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติคุณสมบัติมันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์มันได้แต่รู้แต่ไม่ปรากฏตัวตนของผู้รู้ มันไม่มีผู้รู้ที่เป็นตัวตนรูปลักษณ์สัญลักษณ์ใดๆมันเป็นธรรมชาติที่ได้รู้รู้ออกมาจากความไม่มีอะไรมันเป็นธาตุที่ไม่มีอะไรปรากฏแต่มันรู้ได้เนี่ย ภาษาสมมติเขาเลยเรียกธาตุนี้ว่าธรรมชาติที่ได้แต่สักแต่ว่ารู้เนี่ยที่ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ของรู้เนี่ยยึดก็ไม่ได้ทำกิริยาปล่อยวางก็ไม่ได้ถูกดูดก็ไม่ได้ถูกผลักก็ไม่ได้ติดรักก็ไม่ได้ติดชังก็ไม่ได้มันเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้รู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสรู้ทุกปัจจุบันเนี่ย ได้เป็นธรรมชาติที่ได้จากสักแต่ว่ารู้ไม่ถูกดูดถูกผลักไม่ติดรักไม่ติดชัง เนี่ยธรรมชาติเนี่ยเขาเรียกว่านิพพานนิพพานมันอยู่ที่รู้สักแต่ว่ารู้ทุกปัจจุบันเนี่ยเป็นธาตุนิพพานตรงไหนก็นิพพานตรงรู้เนี่ยรู้ทุกก็คือสักแต่ว่ารู้เป็นธาตุที่ได้แต่รู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเจ็ดสีธรรมอารมณ์รู้ธรรมอารมณ์ก็คือรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลกุศลรู้กิริยารู้อาการภายในจิตใจเราเนี่ยมันก็รู้หมดแน่รู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศล รู้อะไรที่เป็นบาปกรรมชั่วรู้อะไรที่เป็นบุญกุศลรู้อะไรที่เป็นสักแต่ว่ารู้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 เนี่ยมันเป็นรู้รู้ดีรู้ชอบ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ หลงตลอดอันนี้ไม่ใช่ อริยมรรคมีองค์แปดไม่ใช่ทางของอริยมรรคอริยผลมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ รู้ละเสพรู้ละยึด อันนี้มันเป็นกิเลสตัณหาเป็นทางที่เป็นกิเลสตรงหา ตรงข้ามปณิพานปณิพานมันได้แต่รู้สักแต่ว่ารู้ไม่ใช่เอาตัวเราไปทำสักแต่ว่ารู้มันเป็นธรรมชาติรู้ไม่ใช่รู้แล้วก็ไปเสพโป่งโล่งเบาสบายว่างเป็นโรคเออเออแช่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย มันยึดยึดมันเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาเป็นเรื่อง ที่มันเป็นเมฆ ที่มันเมฆที่มาบังให้ธาตุรู้ เมฆมาบังธรรมชาติมีเมฆเหมือนกับเป็นเมฆมาบังธรรมชาติของธาตุรู้ไอ้ธาตุรู้มันก็ได้แต่รู้มันไม่ได้หายไปไหนมันเป็นอมตะ ใครบังมันยังไงมันก็ยังคงเป็นธาตุรู้อยู่นั่นแหละแต่พอเมฆกับบังเนี่ยมันก็มีแต่ความหลงอย่างเดียวมันไปยึดเอาว่าเนี่ย เป็นเรารู้รู้เนี่ยเป็นเราเป็นของของเราแล้วเราก็รู้แล้วเราก็ยึด แล้วเราก็ไหนชอบก็ดูดดูดก็มาอยากได้อยากเอา อยากเป็นอยากได้อยากเอาก็เป็นกามตัณหาอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ก็เป็นภวะตัณหาถ้าไม่ชอบใจตาตาหูจมูกลิ้นกายใจที่กระทบตัวขณะก็ดิ้นรนผลักไสกดข่มบังคับอึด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  หรือหนีหนีไปเล่นโทรศัพท์หนีไปไปกินไปเที่ยวไปเล่นไปเสพ หนีไปจับอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายจับว่างจับสว่างหนีอันเนี้ยมันเป็นกิเลสตัณหามันเป็นแค่เมฆมาบังให้เฉยเป็นเหมือนจอกแหนที่มาบังผิวหน้าน้ำใสสะอาดเย็นที่เปรียบเหมือนเป็นไอ้ธาตุรู้ที่เปรียบเหมือนน่ะเป็นน้ำใสสะอาดเย็น ดื่มเข้าไปแล้วมันก็ ชื่นใจเป็นรสที่เลิศที่สุดในโลกที่ว่ารสอะไรไม่เท่ากับรสของพระธรรมก็คือธรรมชาติรู้นี่เองพระธรรมก็คือรู้นี่เองรู้ที่ไม่ติดไม่ยึดนี่เองคือเป็นรสที่เลิศที่สุดในโลกก็เลยเปรียบเหมือนน้ำใสสะอาดเย็นอยู่ใต้ใต้จอกแหนแต่ความโง่ความหลงความไม่รู้เนี่ยที่ยึดยึดยึดกันเนี่ยยึดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ยึดสามีภรรยายึดลูกยึดหลานยึดพ่อแม่พี่น้องยึดสมบัติสถานยึดตำแหน่งลาภยศยึดหัวปักหัวปั๊มเนี่ยมันเป็นแค่จอกแหนมาบังเฉยๆ เหมือนเมฆมาบังใจบังธาตุรู้ ใจแท้ใจบริสุทธิ์มันคือธาตุรู้ เหมาะสมกับดินน้ำลมไฟอากาศธาตุห้าธาตุรวมเป็นหกธาตุมาเป็นชีวิตขึ้นมาแต่ชีวิตมันหลงมันโง่มันก็ยึดเป็นทุกข์น้ำตาไหลเข้าไหลออกเรี่ยราด เนี่ยจะเป็นโรคซึมเศร้า เนี่ย มีแต่ยึดอย่างเดียวไม่ ธรรมชาติรู้มันมีอยู่แต่ยึดมันเป็นเมฆ มันอยากยึดก็ยึดไปแต่ใจมันยึดไม่ได้เห็นว่าไอ้ที่ยึดได้มันต้องเป็นกิเลสมันต้องเป็นสังขารมันต้องเป็นความปรุงแต่ง มันไม่ใช่ใจไม่ใช่ว่าตอนยึดอยู่เนี่ยใจมันหายไปหรือว่าธาตุรู้มันหายไปธาตุรู้มันเป็นธรรมชาติไม่มีอะไรปรากฏอย่างเป็นอมตะ มันเป็นอมตะจึงได้ชื่อว่าอมตะธาตุอมตะธรรมต่อให้ยึดอยู่เนี่ย ธาตุรู้มันก็ยังมันก็ยังเป็นธาตุรู้อยู่รู้อะไรอ่ะก็รู้ว่าเราเนี่ยยึดอยู่หลงอยู่ แต่ที่เราหลงเนี่ยเราไม่รู้ตัวแต่ธาตุรู้เนี่ยมันรู้ว่าเราหลงอยู่ เนี่ยพอเราไม่หลงธาตุรู้มันก็รู้ว่าเราไม่หลงแล้วธาตุรู้เนี่ยมันรู้เราตลอดเราเป็นยังไงมันรู้เราตลอดแต่เราที่ไม่รู้ตัวเรา เนี่ยเราที่แท้จริงอ่ะคือเปรียบเหมือนว่าเราที่แท้จริงน่ะคือธาตุรู้ ธาตุรู้ที่มารู้เราเนี่ยที่เป็นตัวปรุงแต่งรู้ขันธ์ห้าดังนั้นในขันธ์ห้าเนี่ยหรือจิตอวิชชาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ต่อเป็นจิตอวิชชาที่เป็นเมฆว่าบางหรือว่าเป็นจอกแหนว่าบางเนี่ยมันก็ยังเป็นสังขารปรุงแต่ง เออมันเป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นอวิชชายึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนเป็นตัวเราของเราด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานด้วยความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย เนี่ย ถ้ามันยึดมั่นถือมั่นไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันก็รู้อยู่ว่าเราเนี่ยยึดมั่นถือมั่น แต่เราไม่รู้จักเราสักทีว่าเราแท้ๆเนี่ยเป็นธาตุรู้เลยก็รู้เนี่ยแต่มาไอ้เราที่ ที่ยึดมั่นถือมั่นได้เนี่ยด้วยความรักความชังเนี่ยติดรักติดชังด้วยกิเลสตัณหาเนี่ยมันเป็นตัวปลอมมันเป็นตัวปรุงแต่งเป็นเมฆมาบังเป็นอุปกิเลสอุปกิเลสแปลว่าเป็นกิเลสที่จรมาเท่านั้นแน่เป็นของจรแต่ของจริงแท้มันคือธาตุรู้ ธาตุรู้เนี่ยมันรู้เราตลอดแต่เราไม่รู้จักเราเองว่าเราเนี่ยเป็นธาตุรู้ที่มันที่รู้เราเอ้รู้เราที่ปรุงแต่งเป็นตัวถูกรู้ตลอดเนี่ยนั้นในเราที่เป็นตัวปรุงแต่งเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยขันธ์ห้ารวมทั้งจิตอวิชชา ที่มันปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันอยู่เป็นจิตอวิชชาที่มาบังธาตุรู้อยู่แต่มันบังยังไงอะธาตุรู้ก็ไม่เคยหายไปเลยธาตุรู้เนี่ยมันรู้ทั้งขันธ์ห้าด้วย รู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารวิญญาณมันรู้ทุกปัจจุบันที่แสดงกิริยาการทำวิญญาณไปรับรู้ต่างตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกปัจจุบันขณะแล้วก็มีเจตสิกคือเวทนาสัญญาสังขารประกอบกับรู้ทุกปัจจุบันคือวิญญาณขันธ์อันนี้มันเป็นวิญญาณขันธ์ที่รู้ต่างตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นวิญญาณขันธ์แล้วก็แค่สักแต่ว่ารับรู้เนี่ยรู้ รู้จักเป็นเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสเป็นธรรมารมณ์เพราะว่ามันรู้จักเพราะว่ามันเป็นสัญญามีจำได้รู้อะไรรู้ความจำได้ไหมรู้แล้วก็สังขารคิดปรุงปรุงคิดรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศลก็มันมันอยู่ที่สังขารนี่แน่แต่มันไม่ได้ยึดเพราะยึดมันจิตอวิชชาคือโง่ความโง่เป็นเมฆมาอยู่ที่จิตเดิมนู่นมันไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้ามันไม่มีทั้งกิเลสขันธ์ห้ามันไม่มีมันไม่มีทั้งไอ้กิเลสแล้วไม่เป็นนิพพานนิพพานมันอยู่ที่ธาตุรู้นั่นแต่ธาตุรู้มันถูกไอ้ จิตอวิชชาเหมือนเมฆมาบังอีกชั้นหนึ่งสรุปแล้วก็มีขันธ์ห้าเป็นสังขารปรุงแต่งแต่สังขารปรุงแต่งไม่เป็นทั้งกิเลสไม่เป็นทั้งอวิชชา ไม่เป็นทั้งวิชามันก็เป็นแค่เครื่องมือทำงานเฉยๆเนี่ยเครื่องมือทำงานให้ให้รับรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศลรู้อะไรควรไม่ควรรู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่มันจึงทำให้มีชีวิตอยู่ได้แต่มันไม่ได้ยึด มันไม่ได้ยึดมันไม่ได้ทำกิริยายึดยึดได้หรอกมันยึดไม่ได้เพราะว่ายึดมันอยู่ที่ ไอ้ตัวอวิชชาความโง่โน่นมันอยู่ที่จิตโน่นมันอยู่ที่จิตเดิมมันโง่มันเลยยึดนะแต่ขันธ์ห้ามันไม่ได้ยึดขันธ์ห้าเป็นเครื่องมือเฉย แต่มันยึดยังไงอ่ะมันก็บังธาตุรู้ไม่ได้เพราะว่าไอ้ธาตุรู้มันก็รู้ไอ้เนี่ยไอ้โง่ยึดอีกแล้วตอนนี้ไอ้โง่เนี่ยมันฉลาดแล้วเป็นวิชาแล้วมันไม่ยึดโอ้ตอนนี้ไอ้โง่มันยึดอีกแล้วไอ้โง่มันฉลาดอีกแล้วก็รู้ว่าไอ้โง่กับไอ้ฉลาดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราแท้ๆเราที่แท้จริงคือธาตุรู้ที่ไม่มันโง่ฉลาดไม่ได้มันเหนือโง่เหนือฉลาด มันพ้นสังขารปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งมันมีสังขารปรุงแต่งในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นสังขารเกิดดับเกิดดับไม่เที่ยง จิตอวิชชาความปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นมันก็ยึดมั่นถือมั่นเป็นขณะจิตมันเป็นจิตอวิชชามันเป็นสังขารปรุงแต่งปฏิมันยึดมั่นถือมั่นมันอยู่ในปฏิจจสมุปบาทอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมวิญญาณกรรมเป็นปัจจัยเกิดนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาทานทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจเนี่ยอันเนี้ยมันเป็น ปฏิจจสมุปบาทสิบสองตัวเนี่ยหมุนวนกันต่อกันต่อเนื่องกันเป็นวงกลมเหมือนลูกโซ่เนี่ย มัน เป็นสิบสองตัวทุกปัจจุบันที่ต่อกันอวิชชาส่งต่อสังขารสังขารส่งต่อวิญญาณวิญญาณส่งต่อนามรูปนามรูปส่งต่อสลายตนะสลายตนะส่งต่อผัสสะผัสสะส่งต่อเวทนาเวทนาส่งต่อตัณหาตัณหาส่งต่ออุปทานอุปทานส่งต่อภพภพต่อต่อชาติชาติส่งต่อชรามรณะ ทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจแล้วก็ส่งต่ออวิชชาอีกอวิชชาก็ก็ส่งต่อสังขารอีกสังขารก็ส่งต่อวิญญาณก็หมุนวนอยู่อย่างเนี้ยนี่คือไอ้ที่มันส่งต่อได้เกิดดับมันส่งต่อไปทอดๆได้มันเป็นสังขารปรุงแต่งมันมันเป็นปฏิจจสมุปบาทกระบวนการที่ทำให้เกิด ความยึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลสตัณหาและความทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่ขันธ์ห้าส่วนขันธ์ห้ามันไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาทขันธ์ห้ามันเป็นเพียงเครื่องมือทำงานเฉยๆรับรู้ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศลรู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่รู้อะไรเป็นอะไร อันนี้มันเป็นแค่เครื่องมือเฉยๆแต่ที่มันยึดมันอยู่ในปฏิจจสมุปบาทสิบสองตัวโน่นเป็นกระบวนการที่มันส่งต่อกันเป็นทอดๆแต่มันทั้งในปฏิจจสมุปบาทกระบวนการทำงานทั้งหมดที่เป็นกระบวนการของความยึดความหลงกับขันธ์ห้าที่เป็นเครื่องมือให้เกิดมา ด้วยด้วยอำนาจของปฏิจจสมุปบาทต้องทำให้เราต้องเกิดมาเนี่ยมารับผลของกรรมในชาตินี้เป็นวิบากกรรมวิบากขันธ์เนี่ยขันธ์ห้าเนี่ย มันก็เป็นแค่สังขารปรุงแต่งเกิดดับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปฏิจจสมุปบาทหรือขันธ์ห้าก็เป็นสังขารที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นสิ่งเกิดดับเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ย แต่ความไม่รู้มันก็เลยหลงยึดว่าเนี่ยไอ้โง่อีกแล้วโง่โง่โง่เป็นอวิชชาอีกแล้วอ๋อตอนนี้ไอ้ไม่มันไอ้นี่ไอ้ไอ้ฉลาดแล้วไอ้ฉลาดไอ้ฉลาดแต่ไอ้โง่ฉลาดไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแต่เป็นเป็นจิตโง่จิตฉลาดตอนนี้จิตมันโง่แล้วตอนนี้จิตฉลาดแล้วจิตโง่ก็เป็นจิตอวิชชาจิตฉลาดเนี่ยมันก็เป็นจิตวิชามันก็ได้แต่รู้มันไม่ยึดมั่นถือมั่นตอนเนี้ยแต่ธาตุรู้มันรู้ว่ามันรู้จิตนะมันรู้จิตที่เรายึดจิตเป็นเราเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันก็เลยรู้เราเพราะเรายึดยึดจิตหรือยึดขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเราไอ้ธาตุรู้มันก็เลยรู้ขันธ์ห้าด้วยมันก็เลยรู้อวิชชาด้วยรู้ปฏิจจสมุปบาทคือรู้จิตโง่รู้จิตอวิชชาด้วยตอนนี้มารู้ว่าจิตโง่แล้วตอนนี้มารู้ว่าจิตฉลาดแล้วเมื่อเราไปยึดจิต หรือขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเรามันเลยรู้ว่าเราโง่เราฉลาดตอนนี้เราโง่ตอนนี้เราฉลาดหรือจะพูดว่าตอนเนี้ย ไอ้จิตอ่ะจิตที่มันเป็นจิตอวิชชาเนี่ยมันโง่แล้วตอนนี้จิตอวิชชามันฉลาดแล้วเป็นวิชาแล้วโอ้มันถ้ามันเป็นวิชามันก็ได้แต่สักแต่ว่ารู้มันไม่ยึดแต่ถ้ามันโง่เมื่อไหร่มันก็รู้แล้วก็ยึดแต่ไอ้ธาตุรู้มันไม่ธาตุรู้เดิมเนี่ยที่มันผสมกับดินน้ำลมไฟ มันไม่ใช่โง่ไม่ใช่ฉลาดมันไม่ใช่จิตที่โง่ฉลาดมันได้แต่รู้จิตที่โง่ฉลาด เราไม่รู้ตรงนี้สักทีมันก็แปลว่าไอ้จิตโง่ฉลาดเป็นตัวเราที่จิตที่ไปรู้รู้แล้วก็ยึดรู้แล้วก็เออแล้วพยายามไม่ยึดรู้แล้วก็หลงรู้ก็ร้องไห้เสียใจครับแค้นใจเวียนว่ายวนอยู่ในวนจิตในในวัฏจิตวัฏวนอยู่นี่แน่อวิชชาเนี่ยกิเลสวัฏกรรมวัฏวิบากวัฏอวิชชากิเลสวัฏกรรมวัฏวิบากวัฏหมุนวนอยู่ในจิตโง่นี่แน่เมื่อไหร่จิตฉลาดมันก็ได้แต่รู้สักแต่รู้มันก็ไม่มีอวิชชาเป็นกิเลสวัฏกรรมวัฏวิบากวัฏหมุนวนเป็นขณะจิตขณะจิตไป แต่เมื่อไหร่มันไปถึงธาตุรู้มันรู้จิตอวิชชาว่าตอนนี้จิตอวิชชาโง่เว้ยจิตอวิชชาฉลาดและจิตวิชาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราจิตฉลาดก็ไม่ใช่ตัวเราของเราธรรมชาติมันได้แต่รู้ความจริงแบบเนี้ย ไอ้ธรรมชาติที่รู้ความจริงแบบเนี้ยมันไม่ยึดทั้งไอ้จิตโง่และไม่ยึดทั้งจิตฉลาดและไม่ยึดทั้งไอ้ขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเรามันก็ได้แต่รู้ความจริงอย่างเงี้ยไปเรื่อยมึงจิตมันโง่เมื่อไหร่จิตโง่มันก็รู้ว่าทุกข์เออ จิตโง่ยึดขณะจิตยึดยึดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะยึดอะไรก็เป็นทุกข์หมดขณะจิตโง่มันยึดมันเป็นทุกข์เองไอ้เนี่ยมันก็รู้เองไอ้ธาตุรู้มันก็รู้ว่าไอ้จิตโง่เป็นทุกข์มากเลยเพราะมันยึดมันยึดเกิดเป็นทุกข์ขณะที่มันรู้สักแต่รู้ไม่ติดไม่ยึดมันเป็นจิตฉลาดเป็นจิตวิชาไอ้ธาตุรู้มันก็รู้ว่าตัวนี้ไอ้จิตมันฉลาดแล้วมันไม่ยึดมันเลยไม่ไม่ทุกข์มันเนี่ยขณะจิตที่ยึดก็เป็นทุกข์สมุทัยขณะจิตที่รู้แล้ว ไม่ยึดสมุทัยดับสมุทัยจะได้ดับทุกข์สมุทัยจะได้ก็เป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไปดังนั้นทุกข์สมุทัยก็เป็นขณะจิต แล้วก็ทุกข์สมุทัย ดับไปเป็นขณะจิตด้วยอำนาจของมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาหรือสติชอบสมาธิชอบปัญญาชอบเนี่ยมันชอบในมรรคแปดเนี่ยได้รู้ความรู้ต่อทันและละความยึดติดได้ในขณะจิตคือละกิเลสตัณหาซึ่งเป็นสมุทัยใหญ่ ในในขณะจิตปัจจุบันที่ทำให้เกิดทุกข์จะได้ดับสมุทัยเป็นเหตุทุกข์ได้ก็เป็นเป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไปดังนั้นนิโรธกับมรรคเนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนอยู่ถึงสี่สิบห้าปีเต็มเนี่ยสอนอยู่แค่นี้แน่เป็นส่วนใหญ่สอนเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นส่วนใหญ่เลยอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้แทบไม่ได้มาสอนเลย ที่ตรัสรู้ใบไม้ในป่าใหญ่ไม่ได้นำมาสอนเลยสอนนี่เนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคขณะจิตปัจจุบันเนี่ยจิตมันโง่เมื่อไหร่มันก็ยึดเป็นทุกข์สมุทัย ไอ้มรรคมีหน้าที่มารู้เท่าทันมรรคสติชอบสมาธิชอบปัญญาชอบเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันก็มาดับไอ้ความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นทุกข์ในปัจจุบันขณะจะได้ดับทุกข์สมุทัยจะได้เนี่ยคือกิเลสตัณหาเนี่ยที่มันยึดที่มันยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็มาดับจะได้ก็เป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไปทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์สมุทัยเกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยอำนาจของศีลสมาธิปัญญาหรือสติชอบสมาธิปัญญาชอบเนี่ยมันก็มาดับจะได้ดับทุกข์สมุทัยจะได้ ในปัจจุบันไอ้ทุกข์สมุทัยก็ดับไปก็เป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไปนิโรธกับมรรคเนี่ยไม่ได้ไปทำไม่ได้ทำขึ้นเป็นขึ้นมานิโรธกับมรรคเนี่ยมันเป็นเครื่องมือมาใช้ดับทุกข์สมุทัยในปัจจุบันขณะ ทุกข์สมุทัยในปัจจุบันดับไปก็เป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไปสุดท้ายไม่มีแล้วทุกข์สมุทัยยึดหลงยึดได้หมดแล้วไปไปอยู่ที่ธาตุรู้แล้วรู้อะไรรู้จิตโง่รู้จิตฉลาดจนกระทั่งรู้ว่าไอ้จิตมันหายโง่แล้วมันฉลาดเป็นวิชาแล้วแต่เมื่อจิตเป็นวิชามันก็ไม่ยึดจิตที่เป็นวิชาอีกไม่ยึดจิตฉลาดเราเป็นเราเป็นของเราไม่งั้นก็โง่ต่ออีก แต่ธาตุรู้เนี่ยมันไม่โง่แล้วเพราะธาตุรู้เดิมแท้มันเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้จิตโง่จิตฉลาดดังนั้นไอ้จิตฉลาดไม่ยึดแล้วมันก็ไม่ไปยึดจิตที่ฉลาดเนี่ยและจิตมันโง่มันก็ไม่หลงไปกับจิตโง่มันได้แต่รู้แต่ธรรมชาติที่ใดแล้วนิพมันเรียกว่านิพพานไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ยมันรู้นิพพานคือรู้มันเองว่ามันเนี่ยเป็นธาตุรู้ที่เป็นนิพพานหนึ่งเดียวเท่านั้นเอโกธัมโมหรือเอกะธัมโมมันหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นนิพพานที่มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ทุกข์คือมันรู้ทั้งจิตโง่รู้ทั้งจิตฉลาดรู้ทั้งกระบวนการทำงานของขันธ์ห้ารู้ทั้งกระบวนการทำงานของปฏิจจสมุปบาทมันได้แต่รู้แต่มันไม่ยึดมันต้องรู้ทั้งโง่รู้จิตโง่ที่เป็นอวิชชารู้ทั้งจิตฉลาดที่เป็นวิชาแต่มันไม่ยึดทั้งจิตโง่ไม่จิตฉลาดไม่ยึดทั้งจิตฉลาดและสุดท้ายมันก็ไม่ยึดมันเองด้วยธาตุรู้เพราะว่ามันได้แต่รู้ว่ารู้อะไรก็มันเนี่ยเป็นธาตุที่เป็นนิพพาน ธรรมชาติที่ได้แต่รู้มายึดมันไม่ใช่มายึดมันเองว่ามันเนี่ยพยายามยึดรักษาตัวมันเองให้รู้แล้วไม่ยึดไอ้การที่มันพยายามมารักษาตัวเองให้มันน่ะรู้แล้วไม่ยึดอันนี้เป็นจิตโง่อยู่ไม่ใช่เป็นธาตุรู้ดังนั้นถ้ารู้แล้วพยายามมารักษาตัวเองให้ไม่ยึดอันนี้มันเป็นจิตโง่เพราะว่ามันยึดว่ามันยึดเป็นตัวเราของเราหรือจิตของเรามันเลยรู้แล้วพยายามรักษาตัวเราให้เป็นจิตฉลาดไม่ให้รู้ไม่ให้ยึดไอ้การที่รู้แล้วพยายามไม่ยึดมันเป็นจิตโง่อยู่เป็นจิตอวิชชาอยู่แต่ไอ้ธาตุรู้ว่ามันรู้ว่าไอ้เนี่ยมันจิตโง่ มันพยายามเชื่อตัวเองไม่ให้ยึดเพราะนั้นไอ้ไอ้ที่บอกว่ามาพยายามยึดจิตฉลาดยึดนิพพานยึดยึดธาตุรู้มันยึดไม่ได้แล้วนั้นมันจิตโง่อยู่ ไอ้ความพยายามช่วยตัวเองยึดใจที่บริสุทธิ์เนี่ยมันไม่ใช่ยึดใจหรอกอันนั้นมันจิตโง่ที่มันยึดว่าเนี่ยเป็นจิตของเราเป็นตัวเราแล้วพยายามช่วยพยายามเนี่ยให้ไม่ยึดไม่ยึดรู้อะไรแล้วไม่ยึดไม่ยึดไม่ยึดรู้แล้วก็ไม่ยึดไอ้นี่มันจิตโง่อยู่มันยึดโดยตัวเราเราจะต้องไม่ยึดเนี่ยมันเลยกลายเป็นจิตโง่แต่ธาตุรู้แท้ที่เป็นนิพพานมันรู้ไอ้เนี่ยมันจิตโง่มันจิตโง่ มันจิตโง่เนี่ยมันแล้วพอไปเป็นที่ธาตุรู้ปุ๊บมันก็ไม่ต้องไปคิดทำลายจิตโง่เพราะว่าไม่หลงไปจิตโง่แล้วมันได้แต่รู้จิตโง่ไอ้นั่นแหละเป็นธาตุรู้แท้เป็นนิพพานแต่จิตมันโง่อยู่แต่มันรู้ว่าเนี่ยจิตโง่มันไม่ไป พยายามทำลายไอ้จิตโง่มันได้แต่สักแต่รู้จิตโง่จิตมันโง่อยู่แต่ธาตุรู้มันสักแต่ว่ารู้จิตโง่ไอ้ธาตุรู้มันก็เป็นนิพพานของมันเรื่อยไปดังนั้นธาตุรู้มันจึงเป็นอมตะต่อให้จิตเป็นโง่มันก็ยังนิพพานมันก็สักแต่รู้จิตโง่มันไม่ยึดถือจิตโง่ไอ้ธาตุรู้ก็เป็นนิพพานต่อต่อมาไอ้ธาตุรู้เนี่ยไอ้ไอ้จิตโง่เนี่ยมันเป็นจิตฉลาดแล้วมันรู้แล้วไม่ยึดมันรู้แล้วก็ไม่ยึดสักแต่ว่ารู้ไอ้ธาตุรู้มันก็รู้ว่าไอ้จิตเนี่ยมันฉลาดแล้วมันไม่ยึดให้เป็นทุกข์ ไม่เป็นทุกข์สมุทัยมันเริ่มฉลาดแล้วเนี่ยแต่ไอ้จิตฉลาดไอ้ธาตุรู้มันก็ได้แต่รู้ว่าจิตเนี่ยมันเริ่มฉลาดแล้วมันเป็นนิโรธเป็นมรรคไม่ยึดแล้ว ตอนเนี้ยไอ้ธาตุรู้มันก็ไม่ยึดยึดจิตฉลาดเลยไอ้ธาตุรู้มันก็สักแต่ว่ารู้ดังนั้นอ่ะจิตโง่หรือจิตฉลาดไอ้ธาตุรู้ก็เป็นนิพพานเรื่อยไปธาตุรู้แท้ก็เป็นนิพพานเรื่อยไปไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปไปทำลายจิตโง่ยิ่งเราพยายามเอาตัวเราไปทำลายจิตโง่ให้ตัวเราฉลาดอันนี้ก็โง่ตายชักเรื่อยไปเรื่อย นิพพานนะธาตุรู้มันได้แต่รู้ของมันมันก็ได้แต่รู้ได้แต่รู้ได้แต่รู้มันยึดก็ไม่ได้โง่ก็ไม่ได้ฉลาดก็ไม่ได้มันยึดก็ไม่ได้พยายามปล่อยวางก็ได้พยายามทำให้ไม่ยึดก็ไม่ได้พยายามรู้แล้วไม่ให้ยึดมันทำไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยมันได้แต่รู้อย่างเดียวเป็นธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่ปรากฏอะไรเลยมันไม่มีสัญลักษณ์อะไรมันเลยได้แต่รู้รู้อะไรก็รู้ทั้งจิตโง่และรู้ทั้งจิตฉลาดและพยายามมันรู้ทั้งความพยายามที่จะไม่ยึดรู้แล้วความพยายามจะช่วยตัวเองมันรู้หมดว่าไอเนี่ยความพยายามจะช่วยตัวเองให้ไม่ยึดพยายามพยายามพยายามไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นจิตโง่อยู่แต่จิตโง่ยังไงอ่ะธาตุรู้ที่เป็นนิพพานไม่เคยหายไปมันก็รู้ว่าไอ้เนี่ยก็ยังโง่อยู่เลยยังโง่อยู่ใครโง่อยู่เนี่ยแต่มันไปยึดไอ้ตัวโง่เป็นกูซะทีเป็นตัวกูมันก็เลยทุกข์เนี่ยมันก็เลยทุกข์อยู่เนี่ยมันไม่เป็นจิตมันไม่เป็นจิตที่สักแต่รู้จิตโง่จิตฉลาดเนี่ยแต่นั้นพอกูโง่กูหายโง่แล้วมันไปยึดเป็นกูอีกมันก็เลยโง่ตลอดไปเป็นจิตโง่เรื่อยไปมันไม่เป็นธาตุรู้ทีทีเนี่ย แล้วเนี่ยปฏิบัติเนี่ยท่านไม่รู้อะไรเป็นอะไรมั่วมากเลยพอปฏิบัติมานั่งก็จับนิ่งจับเฉ อจับโลกจับโปจับเบาหมอบีจิตแพทย์เนี่ยเอออยู่ข้างในสุดท้ายก็ เนี่ยต้องมาพึ่งหมอหมอบีจิตแพทย์เนี่ย ต้องให้จ่ายยากันหนักหนาอยู่กันเรื่อยไปเนี่ยมันนั่งจับนิ่งจับเฉยจับโปจับโลกจับเบาจับสว่างทำให้ไม่คิดอะไรแล้วก็เข้าใจว่านิพพานคือรู้มันไม่คิดอะไรรู้แล้วต้องไม่คิดอะไรไอ้รู้ไม่คิดอะไรมันโลกเออ โลกเออธรรมชาติมันรู้คิดหมดไอ้ไอ้เพราะไอ้คิดมันอยู่ที่ขันธ์ห้า แต่คิดแล้วปรุงแต่งยึดถือมันอยู่ที่มันอยู่ที่ปฏิจจสมุปบาทไอ้ขันธ์ห้ากับปฏิจจสมุปบาทเป็นคนละกระบวนการกันกระบวนการของขันธ์ห้าเป็นกระบวนการเครื่องมือที่ใช้ทำงานแต่กระบวนการของปฏิจจสมุปบาทมันกระบวนการก็เป็นความหลงความยึดมั่นถือมั่นมันคนละกระบวนการกัน ดังนั้น ไอ้ไม่ใช่มาปฏิบัติแล้วก็เออรู้ทำเป็นรู้แล้วไม่คิดรู้เออเออรู้เฉยๆไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันเป็นจิตโง่มันอยู่ในในปฏิจจสมุปบาทแต่ขันธ์ห้ามันทำปรุงแต่งแบบรู้เออเออรู้เฉยๆยังทำไม่ได้ขันธ์ห้ามันเป็นรับรู้แล้วมีเจตสิกรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันต้องทำงานของมันอยู่ตลอดเวลาแต่มันไม่มียึดหรือไม่ทำกิริยาปล่อยวางขันธ์ห้ามันก็เป็นแต่เครื่องมือรู้แล้วว่ารู้อะไรเป็นอะไรแล้วก็เกิดดับเกิดดับเรื่อยไปรู้อะไรเป็นอะไร ก็คือวิญญาณขันธ์เนี่ยเกิดมารับรู้ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ เจตสิกก็เข้าผสมทุกปัจจุบันขณะเวทนาสัญญาสังขารรู้แล้วถูกใจไม่ถูกใจ หรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจจำได้ไม่รู้แล้วก็ปรุงว่านี่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วก็ดับไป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 เรื่อยไปแค่นั้นแหละมันไม่ได้เป็นความยึดหรือความปล่อยวางอะไร เนี่ยไอ้ความที่มันรู้ยึดรู้ปล่อยวางได้มันเป็นเรื่องกระบวนการของเนี่ย มันก็เรื่องกระบวนการของยึดเนี่ยมันเป็นเรื่องของไอ้เอา เรื่องกิเลสเนี่ยเป็นเรื่องของ ไอ้ปฏิจจสมุปบาทเรื่องกิเลสยึด แต่ไอ้ ไอ้สติสมาธิปัญญาสติชอบสมาธิปัญญาชอบมันเป็นเรื่องของไอ้เป็นเรื่องของมรรคแปดเออมรรคแปดมรรคแปดมันก็อยู่ยังอยู่ในขันธ์ห้าอยู่นะมรรคแปดเนี่ยกระบวนการของขันธ์ห้าอยู่เพราะว่ามรรคแปดมันเป็นกิริยาจิตแต่เป็นกิริยาจิตที่ไม่ได้มีไว้เพื่อยึดเออมีไว้เพื่อรู้ความจริงดังนั้นเนี่ยไอ้มรรคแปดที่มาช่วย ไม่ให้มันสิ้นทุกข์สมุทัยเป็นปัจจุบันขณะให้เป็นนิโรธมรรคในปัจจุบันขณะเนี่ยมันจะเป็นกิริยาจิตมรรคแปดมันยังเป็นกิริยาอยู่อันนี้ยังเป็นสิ่งเกิดดับอยู่มันไม่ใช่ธาตุรู้ธาตุรู้มันพ้นแล้วพ้นจากมรรคแปดเป็นมรรคเก้ามรรคสิบคือสัมมาญาณสัมมาวิมุตติที่ได้แต่รู้อย่างเดียวไม่ยึด เออไม่ใช่ว่าทำให้ไม่ยึดได้แต่สักแต่ว่ารู้ไม่มียึดหรือไม่ยึดมันได้แต่สักแต่รู้ความจริงอันนี้มันมรรคเก้ามรรคสิบอันนี้มันพ้นจาก ขันธ์ห้าแล้วพ้นจากปฏิจจสมุปบาทไปแล้วมันมันเป็นธาตุรู้ ที่ได้แต่รู้มันเป็นมรรคเก้ามรรคสิบไม่ใช่กิริยาจิตที่เป็นมรรคแปดมรรคแปดมันจะเป็นสังขารนี่มาสังขารมาไล่ดับสังขารที่ยึดดังนั้นสังขารกับสังขารมามันมาจัดการกันเองคือสังขารอีกอันคือทุกข์สมุทัยสังขารอีกอย่างหนึ่งมาเป็นสติชอบสมาธิชอบปัญญาชอบมารู้เท่าทันความยึดความหลงรู้เท่าทันกิเลสตัณหาที่เป็นสมุทัยในปัจจุบันมาเป็นนิโรธเป็นมรรคดังนั้นน่ะสังขารมันก็ยังเป็นความปรุงแต่งอยู่เกิดดับแต่อีกอันหนึ่งอ่ะปรุงแต่งด้วยความยึดอีกอันปรุงแต่งเพื่อมารู้เท่าทันความยึดให้สิ้นหลงสิ้นยึด มันอันนี้ยังเป็นปรุงแต่งเป็นกิริยาจิตแต่ นิพพานเนี่ยมันเป็นสัมมาญาณสัมมาวิมุตติมันเป็นมรรคเก้ามรรคสิบนิพพานมันพ้นจากกิริยาไปแล้วมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏตัวตนรูปลักษณ์ไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะ เนี่ยอมตะธาตุอมตะธรรม นั้นนิพพานมันจึงอยู่รู้สักแต่ว่ารู้นี่แน่รู้ซื่อๆเป็นธาตุรู้ไม่ใช่ตัวเรารู้เป็นธาตุรู้ที่รู้เราไม่ใช่เอาเราไปรู้มันรู้เราทุกปัจจุบันเราโง่หรือเราฉลาดมันก็รู้ได้แต่รู้สักแต่ว่ารู้ มันไม่ยุ่งเกี่ยวกับเราเลยมันได้แต่รู้เราเฉยแต่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเราเลย แต่มันรู้ว่าเราโง่หรือเราฉลาดแต่มันไม่ยึดเราเลยแล้วมันก็ช่วยเหลือเราไม่ได้มันจะไม่อยากให้เราเป็นไปยังไงหรือไม่อยากให้เราเป็นไปยังไงไม่ได้มันได้แต่รู้เราตรงไปตรงมาซื่อๆตามความเป็นจริงดังนั้นจึงกล่าวว่ารู้ซื่อๆนิพพานรู้ซื่อๆนิพพานเป็นธาตุรู้ไม่ใช่ตัวเราไปรู้รู้อะไรก็รู้เราซื่อๆตรงไปตรงมา ตามความเป็นจริงนั่นแหละจึงเรียกว่ารู้ซื่อๆนิพพานเอวังก็มีด้วยประการละชนี